กดไลค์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 ถ้าคลิปนี้ถึง300ไลค์เนี่ยผมจะเลิกเช้า ตลอดชีวิตเลย ขัดรองเท้าเสร็จสักที โย่สวัสดีครับช่วงนี้น่าจะเป็นเดือนที่พิเศษสำหรับทุกคนนะเพราะว่า เดือนนี้มีเทศกาลสงกรานต์ยังไงล่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทุกคนใครที่จะไปเล่นน้ำเนี่ยก็ระวังน้ำหมดตัวนะส่วนใครที่จะไปปะแป้งสาวๆเนี่ยมึงก็ ระวังผัวเขาด้วยไอ้เหี้ย ส่วนผมก็ อยู่บ้านเฉยๆส่วนใครที่ไม่มีอะไรทำเนี่ยก็ ผมมีอะไรมาแนะนำเว้ย นี่ ระบบสมัครสมาชิก ราคาเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเพียงแค่1เดือนตกวันละบาทคุณก็สามารถซื้อได้แล้วมีสติกเกอร์เท่ๆให้คุณใช้มากมายถ้ามีคนสมัครเยอะก็จะมีอิโมจิเพิ่มขึ้น รออะไรล่ะครับ สมัครเลยสิเพื่อจะเป็นสมาชิกของพวกเรา กระป๊อกกระป๊อก โอเคนะฮะก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Minecraft Mod The Lu Crush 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 ซึ่งไอ้มอดนี้เนี่ยมันเป็นจักรวาลเดียวกับ The Bard The Boy One เลยนะครับเอาง่ายๆก็คือ โครงสร้างเดียวกัน ส่วนเรื่องราวที่ผมรู้นะครับก็จะประมาณว่าไอ้เจ้าลูครัชเนี่ยจะเป็นสิ่งเหนือธรรมชาตินะครับที่จะแดกคนผ่านทีวีวิธีรอดนะครับก็จะมีทั้งหมด2วิธีนะครับก็คือ 1. ปิดทีวี 2. ก็คือหนี ถ้าหากหนีไม่พ้นเนี่ยก็คือ โดนแดก โอเคไม่เสียเวลานะครับก็มา เริ่มเล่นเลยดีกว่า มองเลยสัตว์ โอเค ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเจอในรูปแบบไหนนะไอ้เจ้ามอดนี้เนี่ย เพราะว่าไอ้มอดนี้เนี่ยมันไม่มีใน CurseForge นะครับตัวเกมที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นของมอดริกอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดู ก็จะเป็นแพลตฟอร์มคล้ายๆ CurseForge เลยนะครับ โอเคเราไปหมู่บ้านดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ผมสังเกตเนี่ยมัน ไม่มีสัตว์เลยเหรอวะ biome เนี่ย เฮ้ยทำไมมันแหลกจังวะ โหลดผีไง ทำไมมันไม่มีอะไรเลยเลยวะ สิ่งมีชีวิต โอ้ก็มีดีว่ะเนี่ยโกเลม เฮ้ยโกเลมชาวบ้านอยู่ไหนหมดวะเพื่อน ทำไมมันเงียบจังวะหมู่บ้านเนี้ย หรือมันโดนไอ้เชี่ยนั่นแดกไปแล้ว โอเคถือว่าดีเพราะว่ามันมีข้าวฟางนะจะได้ไม่ต้องหาอาหารนะครับ ช่วงนี้นะครับก็หนัง Minecraft เนี่ยกำลังเป็นกระแสมากเลยนะผมเห็นใน TikTok เนี่ย spoil กันเต็มเลยนะ ซึ่ง มันกระทบต่อผมไหมก็ เฉยๆนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไร spoil อยู่แล้วนะครับเพราะว่า เวลาดู spoil ก่อนเนี่ยเวลาดูหนังที่หลังเนี่ยมันจะเพิ่มความสนุกนะครับ อันนี้แหละก็คือเป็น signature ที่ ผมรู้สึกคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็อยากดูไหม ก็อยากดูแหละแต่ว่า ไม่มีตังค์ มาถึงจะเอาเลยเหรอเพื่อน มันยังไม่ผ่านหลายวันเลยนะเพื่อน โอ้โหกูกำลังเมาเรื่อง Minecraft อยู่เลยเพื่อน รู้สึกเหมือนจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรเลยนะครับผมสังเกตแบบ นานแล้ว เหมือนจะ เราต้องอยู่คนเดียวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้ แถวนี้ ใช้ได้เลยน้องๆดูดิครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะสร้างบ้านแถวนี้เลยดีไหม ดูดิ เชด โอ้โหโล่งจัดบอกเลยว่าถ้าเราเห็นไอ้ลูคัสเนี่ยมึงไม่ต้องกลัวเลย ปักหลักถิ่นฐานไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วทำไมมันนอนไม่ได้สักทีเนี่ย ฮะ ไอ้สัสอ้าวเฮ้ยกูเจอหมู่บ้านอีกแล้วว่ะถ้าหมู่บ้านนี้ไม่มีคนอีกก็ การันตีได้ว่า น่าจะโดนแดกแล้วนะครับ โอเคน่าจะใช่แล้ว แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นตัวมาเลยนะครับว่ามันเป็นตัวยังไงนะ โอ้ยเงียบจังวะเฮ้ย แม่งกูเล่นเกมคนเดียวเหรอวะเนี่ย กูก็เล่นคนเดียวนี่หว่า แต่แม่งไม่โผล่สักนิดนึงเลยเหรอเพื่อนโผล่แบบเป็นเสียงก็ได้นะ โอ้ มีถ้ำหินงอกหินย้อยครับ พอไม่มีซอมบี้ skeleton creeper เนี่ยแม่งเหงาชิบหายเลย อันนี้ผมพูดจริงนะเนี่ย แม่งไม่มีเพื่อนแบบมารังแกเลย แม่งเศร้าจัดมา เราจะสร้างบ้านเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮียเฮีย มาจากไหนเนี่ย พ่อมึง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 มาดิมาดิมาดิเอ้ยเอ้ยกูกำลังสร้างบ้านอยู่ไอ้เย็ดแม่มึงมายังไงเนี่ยเดี๋ยวมึงเกินไปเปล่ามึงเกินไปเปล่าโอ้โหพี่ผมขอโทษพี่โอ้โหพี่ไปเกินไปเปล่าไอ้เย็ดแม่มึงมาหาพ่อมึงไงเร็วๆทุย โอ้โหมาไม่เห็นไม่ซ้ำไปเสียงเลยเย็ดเคโอ้โหกูว่าแล้วทำไมมันอยู่กูว่าแล้วทำไมเดี๋ยวกู มาดิกูจุก นี่เด็กเก่าเด็ดบายน้องรู้จักเปล่า อันเน่ มาดิพี่ให้ทั้งวันอะ เฮือ เฮือ อะโธ่น้องจะมาแดกพี่เหรอเฮ้อไม่ได้แดกหรอกนะ บอกเลยฝีมือน้อง